เสร็จแล้วจิกน้ำสวนไพรงาม มาปลูกที่เขาค้อ ต้นนี้ ค้ำสามเพราะว่าเป็นต้น ที่ไม่ค่อยใหญ่มากนะคะทุกคนแล้วคราวนี้มาดูต้นที่สอง นี่ต้นที่สองสวยมาก อันนี้ค้ำสี่ เป็นการค้ำสี่ แล้วอันนั้นก็เป็นวิธีการเก็บรอก เก็บขารอก
เก็บข้าวล็อกอยู่เดี๋ยวต้นสวยๆแบบโชว์ครับ เด็กมาแล้วครับ ลอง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 
ขาลอกใหญ่มากใช้ ใช้คนถึงสามคนด้วยกัน <laughs> หนัก
เบิดเนี่ย
นี่เก็บเสร็จแล้วเก็บขาลอกเสร็จแล้วใช้เสร็จก็ต้องเก็บ อันนี้เป็นต้น จิก ต้นแรกนะคะที่ต้นใหญ่มาก อันนี้เป็นการค้ำสี สวยมากต้นไม้สวยมากเต็มฟอร์มสวยมาก